ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยที่รักทุกคนค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะเสิร์ฟข่าวสดๆร้อนๆเช่นเดิมนะคะช่วงนี้แน่นอนข่าวโควิดมานะคะอ้าวหลายๆคนเริ่มถามถึงโครงการเราไม่ทิ้งกันค่ะจะมีอีกไหมนะจะมีอีกไหมนะนะคะโอ้โหวันนี้ Mommy Tee News นะคะไปสืบเสาะข้อมูลที่จริงนะคะนำมาฝากแล้วนะคะ โดยเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่เนี่ยจะได้ไหมนะคะคลังก็ให้คำตอบมาว่าเขาขอประเมินสถานการณ์ก่อนสักหนึ่งสัปดาห์นะคะโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่ากระทรวงการคลังขอติดตามการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า อีกสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะไปทิศทางอย่างไรนะคะจะควบคุมได้หรือไม่ จะพิจารณาความจำเป็นในการออกมาตรการดูแลประชาชนเพิ่มเติมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณามาตรการแจกเงินหรือโครงการเราไม่ทิ้งกันอีกรอบนะคะแม้จะมีบางพื้นที่ถูกสั่งล็อกดาวน์เช่นสมุทรสาครแต่ผู้ประกอบการโรงงานส่วนใหญ่ยังสามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติอยู่นะคะ โดยนายกฤษดาจีนะวิจารณยะนะคะปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าถ้าถามว่าหากมีการเลือกดาว คำถามว่าหากมีการล็อกดาวน์รอบสองนะคะจะมีเงินงบประมาณเพียงพอหรือไม่นะคะ ยอมรับว่าเป็นคำถามที่ยากมากแต่เชื่อว่าไม่มีปัญหาโดยงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เป็นงบลงทุนเกือบ สามแสนล้านบาทรวมกับวงเงินที่เหลือจากการออกพรก.กู้เงินจากโควิดนะคะก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกแสนล้านบาทซึ่งก็เพียงพอต่อสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะการจัดเก็บรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหารายได้ไม่พอก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะสามารถบริหารจัดการนะคะในฐานะการคลังได้เพราะยังมีช่องว่างที่กระทรวงการคลังสามารถกู้ได้อีก เจ็ดแสนล้านบาทนะคะซึ่งก็จะชนเพดานนะคะที่เขากำหนดไว้นะคะ นอกจากนี้ค่ะการจัดเก็บรายได้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยคลังนะคะมีเงินพร้อมใช้อยู่ ห้าจุดเจ็ด แสนล้านบาทส่วนเสถียรภาพนะคะก็แข็งแกร่งมีทุนสำรองระหว่างประเทศนะคะก็คือก็น่าจะเพียงพอนะคะ โดยเศรษฐกิจไทยนะคะในตอนนี้นะยังไม่น่าวิตกจากตัวเลขบ่งชี้ว่าการบริโภคในประเทศก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะการเก็บภาษีอะไรก็ยังได้เหมือนเดิมอยู่ช่วงนี้จึงต้องประเมินสถานการณ์ไปก่อนนะคะถ้าควบคุมได้เร็วความมั่นใจของนักลงทุนก็กลับมานักท่องเที่ยวก็กลับมาค่ะเอาจากข่าวนี้ก็คือสรุปนะคะ คลังก็บอกแล้วว่าคือเขาก็ต้องประเมินสถานการณ์นะคะไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรก็จะแจกนะคะเพราะว่าอย่างว่านะถ้าแจกมันก็ใช้งบประมาณจำนวนเยอะมากๆเขาก็จะขอประเมินสถานการณ์ไปก่อนถ้าคนไทยสามารถจะช่วยเหลือกันแล้วถ้าประเทศไทยสามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ได้เร็วนะคะก็ ที่อื่นก็คงไม่จำเป็นจะต้องล็อกดาวน์นะคะแล้วก็การเยียวยาหรือเราไม่ทิ้งกันนะคะก็อาจจะไม่มีนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ